กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ <laughs> อยู่กับพี่ฟู แล้ววันนี้ก็อยู่กันในรายการซับเอาอะไรมาให้พี่ดูนะครับผมตบมือ แน่นอนนะเป็นประจำทุกวันจันทร์เราก็จะมาดูคลิปวิดีโอที่น้องๆ support นั้นได้ส่งกันเข้ามาในกลุ่ม Discord Exclusive นะครับว่าจะสนุกหรือไม่สนุกหรือไม่สนุกหรือจะฮาปวดหัวปั่นประสาทแค่ไหน ไปดูพร้อมๆกันเลยก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ มา ดูซิเป็นคล้ายๆในอะไร
ลูกค้าโทรมาบอกว่าเอารถอีซูซุ
ลูกค้าโทร
มาติดวัดบูธ
อ่ะฮะ
ดูเป็นไงอีซูซุ
อิวาสุ
ไม่เถียงว่าอีซูซุ 10 ล้อ
อีซูซุ
ไอเราก็นึกว่ารถกระบะ
โอ้โห
ขอดูวัดบูธหน่อยพี่ติดเสร็จแล้วเป็นไง
รถมาส่งรถอีซูซุ
อ่ะเบิ้ลหน่อยลูกพี่
มีเบิ้ลหน่อยเชียร์
อ่ะโอเคเรียบร้อยรองเท้าจะร่วงวะเนี่ย โอเค อีซูซุ
เออ
10 ล้อเลยเป็นไง
เอาน้องแมวฮะ
มันเป็นที่ไหนพี่
เป็นที่ไหนเบะ
มันพังตรงไหนพี่ ลองดูให้หน่อยพี่
เออ เฮ้ยน่ารักอย่าง
ช่างตัวเล็กใช่ไหม
เฮ้ย จะมาช่วยช่างเขาซ่อมหรือจะมาป่วนเขาแต่น้องก็น่ารักดีนะครับพี่เป็นทาสแมวอยู่ด้วยนะฮะไม่ได้กูด คลิปต่อไปซ้อมได้รวดเร็วอะไรคือซ้อมได้รวดเร็วฮะไปดู เอาเล่นเปียโน เฮ้ยอะไรอะซ่อม อ๋อซ่อมไม่ใช่ซ้อม อ๋อ <laughs> อ๋อมันต้องใช้ระบบ กระแทกนิดนึงนะครับอย่าทุบมันแรงนะพี่เดี๋ยวพี่ไม่มีเล่นนะอันนี้นะฮะทนุถนอมมันหน่อยก็ดีนะครับอันนี้ก็โอเค very good คลิปต่อมา อะไรเอ่ย อ่ะฮะ
ที่โทรเข้ามาได้รับอานิสงส์แห่งพระคาถาชินบัญชรนี้ด้วยเถิดยาสนาตตาพุทธาเทตวามารังสังวาหตัง
อ่ะฮะ อ๋อเป็นเสียงรอสายเหรอ
สัจจาสทังระสังเยติปิงสุนราสภา
<laughs>
ตันทังกะราชินบัญชรนี้
โอ้เขาตั้งเป็นเสียงรอสายให้แบบคนโทรเข้ามาจะได้ยินเป็นเสียงแบบรอสายในไลน์อะไรเงี้ยแต่อันนี้ตั้งเป็นชินบัญชรนะฮะ
ด้วยเถิดยาสนา
นอนนาการช่างดูสิ โอ้หา ลูกค้ามาว่ะ เฮ้ย มีเด็กอยู่ในคลิปด้วยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง YouTube YouTube ขอนิดนึงนะ เฮ้ย เปลี่ยนยางด้วยเชี่ย เปลี่ยนหม้อน้ำด้วยเฮ้ยไม่ใช่นะการน้ำร้อน โอ้โห เฮ้ย เชี่ยอยากเอาจานอยากเอา
ดูดซ่วมคันนี้ดูดซ่วมอยู่ดีๆที่ใกล้ๆก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
เฮ้ยจะให้ดับไฟเฮ้ยไม่ได้นี่มันรถดูดซ่วมไม่ใช่รถดับเพลิงเฮ้ยมันคนละเรื่องเลยนะเนี่ย
เฮ้ย รถดูดซ่วมจะเอาไปดับไฟไม่ได้ อ่าฮะ
ผมไม่ใช่ดับเพลิงนี่มันรถดูดซ่วมเอ็งจะดับไปเถอะรถดับเพลิงมาไม่ทัน
เออ เออ
นี่มันรถดูดซ่วมเอ็งมีน้ำหรือเปล่า ก็มีอ่ะเอามีก็ปล่อยเลย
เออ
มันคนละน้ำเนี่ยนะเละเทะเลยล่ะมันจะดับได้ยังไงเล่า
โอ้เชี่ย Holy shit โอ้
ดับไฟได้อย่างรวดเร็วทำไม่ได้น้องนะไฟลามไปนี่เรื่องใหญ่เลยเนี่ย
ท่านครับ
กิน
เหม็นนะ
ท่านอย่าเดินเข้าไปครับ
โอ้
ไม่เหม็น
Holy shit ด้วย เชี่ยพี่เป็นคนดูอย่างนี้ไม่ได้นะจะอ้วกจะอ้วกยาเสพติดหรือเปล่าห่อมาอย่างเงี้ย
เหตุเกิดจากให้เพื่อนแพ็คของส่งมาให้ แล้วดันไปขับรถเข้าด่าน
ให้เพื่อนแพ็คของ
เปิดด้านข้างกระเป๋าก่อนครับ แล้วก็เจอแบบนี้ครับ
อ่าฮะ
<laughs> แต่พอแกะออกมาไม่มีอะไรนะ
อ้าวแพ็คอะไรมาพี่อะไรอ่ะ
นี่ พอเปิดด้านในรู้เรื่องเลย
โอ้คล้ายๆเป็นแบตเตอรี่อะไรสักอย่าง
หลังจากที่แกะ กล่องเสร็จแล้ว
แบตเตอรี่กล้อง
ก็มาแกะอันนี้ต่อ
อ่ะฮะ
พอเปิดมาปุ๊บใช่เลย
เปิดมาปุ๊บใช่เลย
ล้อมรถเต็มเลยทีนี้ นี่พอเปิดออกมาล้อมรถเต็มเลย อันนี้มันต้องใช่แน่ๆแล้วพี่เขาก็แกะออกมาครับ
เออ
ผมบอกแล้วว่าเปิดได้เปิดได้เนี่ย
เอ้ย
สุดท้ายเป็นแบบนี้
โอ้โห หวาดเสียวนะครับเนี่ย
สงสัยเพื่อนผมจะเคยชินแพ็คเสมือนเลย
กล้องโอ้ ยังไม่ทันได้ใส่เกียร์เลยอ่ะ โอ้ไฟแดงไฟเขียวไง อ่ะฮะเฮ้ย
เกอร์จัดดิ
รอไฟเขียวไง ไฟเขียวปั๊บจะบีบแต่ปุ๊บนั่นไง
อะไรวะ ไฟเพิ่งจะเขียว ยังไม่ทันใส่เกียร์เลย
เออ
รีบไปไหน
เดี๋ยวพี่อะรีบไปไหนก็คือไฟเขียวปั๊บตบเขาเลยอ่ะพี่ คลิปสุดท้ายในวันนี้ฮะเฮ้ยเป็นใครน้องช้าง เป็นใครน้องช้างอะ ยังไง โอ้เปิดประตู ใช่เลย แล้วก็ยังไงอันนี้ปิดประตูด้วย
โอ้เบาๆ
โอ้ยเบาๆโอ้โห
ตกรางไหมเนี่ย
เอา ยังไม่จบอีกอ่ะ
ไปสวน
มันไม่เข้าล็อกไอ้ตกรางไปแล้วอ่ะ
โอ้พอยัง
เออ
พอเจ๊
พอแล้วพอแล้ว
หอบไปหอบทีนี้หอบ
หอบ
ไม่ใช่เตาย่าง จักรยานล้ม หอบบนสูงเล่นหอบ
เอาละก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากขอบคุณทุกอะไรทุก subscribe ใหม่ทุกคอมเมนต์ทุกการต่อ sub ทุกการสมัคร support ช่องกันวันนี้ด้วยไว้เจอกัน EP หน้านะครับ EP นี้ก็สบายสบายนะไม่ค่อยมีอะไรที่มันหำว่ะ <laughs> หำมาไงฮาคลิปวันนี้ก็ไม่ได้มีคลิปที่ฮาจนท้องแตกอะไรขนาดนั้นนะครับก็ติดตาม EP หน้ากันด้วยนะฮะไปบ๊ายบาย